และถ้ามันเป็นพวกนาฬิกายืมเพื่อนเนี่ย ที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยท่านประธาน ผมอยากให้เจเอได้กระชากหน้ากากในห้องนี้ว่าใครเป็นลูกหนี้เจเอบ้าง นอกจากไอ้ที่ยืนไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยนะครับอยากให้เจเอได้บอกมา แล้วอยากจะถามว่าเจเอสักนิดหนึ่งว่าสิ่งที่เจเอเอามาแลกเปลี่ยนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทอง อย่างที่ท่านสมภาคบอก และถ้ามันเป็นพวกนาฬิกายืมเพื่อนเนี่ย ที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยท่านประธาน รับแลกเป็นเงินไหม นาฬิกายืมเพื่อนเนี่ย แล้วบอกไม่รู้ไม่รู้จะมาให้เนี่ย แลกเป็นเงินไหม แล้วมันยืมเพื่อนอีท่าไหนตอนออกเนี่ยทำไมเหลือนาฬิกาเรือนเดียวหมื่นกว่าบาทเอง แสดงว่าเจ๊เอยึดนาฬิกายืมเพื่อนไปหมดใช่ไหมครับท่านประธานครับ อย่าลืมนะครับเจ๊เอครับช่วยบอกหน่อยว่าในนี้ใครเป็นลูกหนี้เจ๊เอบ้างครับ
ขอบพระคุณครับท่านเสน่ห์ครับมีผู้ใช้สิทธิพาดพิงเหรอครับ
ผมเนี่ยนาฬิกายังอยู่ครับ
นี่
เรือเรือแรกปลาเตะครับ เรือที่สองปลาช่อนครับ
มันเป็นปลาน้ำจืดหมดเลยเหรอครับ
ครับ